ตัวอย่างถัดมานะครับ ต่อจากตัวอย่างครั้งที่แล้วเนาะในที่นี้นะครับ อาจารย์จะปรับนะครับ ตัวที่เป็น roller conveyor ตรงนี้ครับ ให้เราติ๊กเลือกตัว roller conveyor เนาะคลิกขวานะครับ อาจารย์จะเลือกจาก configuration ในนี้เราจะปรับเป็น digital นะครับ ให้เป็นแค่ทิศทางเดียวนะครับ ทิศทางเดียว ถ้า default เดิม ถ้าอาจารย์กด play แล้วเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็เดินไปข้างหน้า โอเคเนาะในการทำงานถูกต้องไหมครับ โอเค ในที่นี้นะครับ ในการทำของเวิร์กช็อปนี้อาจารย์จะสอนในเรื่องของการกดปุ่ม start แล้วก็ stop นะครับ ในการ control นะ โดยการกดสวิตช์แล้วก็ control แบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะ ตอนนี้ก็คือจะต้องใช้อุปกรณ์ ตัวที่เราต้องมีก็คือไปหาตัวที่เป็นสวิตช์เปิดกับปิดครับ ในที่นี้ก็จะเป็น start button นะครับ แล้วก็ตัว stop button โอเค อาจารย์เลือกตัวสวิตช์ขึ้นมาก่อนนะ ก็คือตัว button ที่เป็น start นะครับ ที่เราจะเอามาใช้ในการทำนะครับ โอเค เดี๋ยวรอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวของ start button นะครับปึ๊บ เดี๋ยวอาจารย์จะไปแปะในตัว roller conveyor แล้วกัน เอาเป็นวิวมนุษย์ดีกว่า วิวมนุษย์ วิวมนุษย์ โอเค เอาใหม่นะ ตึง ตึง กดเลื่อนลงหน่อย โอเคจะต้องปรับ control view โอเค วิวนี้แล้วกัน นะครับ อ่ะลากลงมา ลากลงมา แล้วก็ดันเข้าไป เล็กมากเลยอันเนี้ย ตืด โอเค ดันเข้าไปครับ ให้อยู่ใกล้ๆ โอเค สวิตช์ ตืด นะครับ ปรับมุมมองนิดนึง สวิตช์ตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไว้กลางๆหน่อยดีกว่า นะครับ ค่อยๆปรับนะครับ โอเค อาจารย์จะไว้สวิตช์ตรงนี้ละกัน ให้มันแบบเห็นชัดหน่อยเนาะ โอเค เราได้ละสวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาวิวมนุษย์ลงมาก่อน อ่า เดินไปหาของใหม่ ไกลเลย เอาใหม่เอาใหม่ เราบินไปไกลเกิน ตืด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  โอเค ไปหาสวิตช์ของเรา อ่าถ้าเราดูว่าโอเคมันโอเคหรือยังนะก็แล้วหมุนหมุนดูด้านข้างครับ ดูว่าโอเคมันชิดหรือยัง อ่าน่าจะชิดละ โอเคเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้อาจารย์ใส่ของตัวที่เป็นตัว start แล้ว เดี๋ยวก็ใส่ของตัวแบบที่เป็น stop นะ ถ้าเราจะซูมให้เราลองกดตัว Q Q คือการซูมเนาะซูมซูมกดกด Q ค้างอ่ะ ก็เนี่ยโอเค เรามีตัวที่เป็น start แล้ว เดี๋ยวเราจะหาตัว stop ก็คือตัวนี้ครับ button stop ก็ลากมาด้วยกัน โอเค มาไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับเป็น vertical เพื่อเราจะดึงขึ้นมา ให้อยู่ในระดับเดียวกันเนาะดันขอแบบนี้ดีกว่า วิวนี้ดีกว่า โอเค นะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวหมุนให้มันเท่ากัน วิวนี้จะลำบากหน่อย วิวคนละกัน วิวคนก็คือสูงไปเนาะปึ๊บ โอเค ต่ำกว่าคนนิดนึง โอเค ดันเข้าไป ชิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามีปุ่มของที่เป็น start กับ stop เนาะ ก็จะมีอยู่สองปุ่มนะครับ ที่เราใช้ โอเค ตอนนี้อาจารย์ก็ติดไปละ ปุ่ม start กับปุ่ม stop ไกลกันไหมล่ะ เอาใกล้กับนี้ก็ได้ เอามาใกล้ๆกัน จะได้เป็นคู่กัน หรือห่างกันนิดนึง อ่า โอเค ตอนนี้แหละ แล้วแต่เรา control ครับ ได้หมด โอเค ตอนเนี้ยเรามีปุ่มของตัว start เนาะ แล้วก็ตัว stop แล้ว เดี๋ยวเราจะลอง control กันแปลว่าที่อาจารย์ต้องการอ่ะ อาจารย์จะทำการกดปุ่ม start และให้เครื่องจักรเดินหน้า พออาจารย์กดปุ่ม stop เครื่องจักรเราต้องหยุดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองใช้การวิธีการทำทำดังนี้ครับ ตอนนี้เรามีอุปกรณ์อยู่สองอันเนาะ ก็คืออุปกรณ์ตัวที่เป็นอันนี้ถ้าอาจารย์กดเราจะเห็นว่ามันจะมีตัวนี้ครับ มันจะมีตัวแบบเนี่ยเห็นปะถ้าอาจารย์กดเนี่ยมันก็คือตัวเซ็นเซอร์ต่างๆที่บอกในการ control นะครับ ที่จะควบคุมให้เปิดหรือให้ปิดนะครับ ในการ control แล้วก็ในการทำ ถ้าเราจะเซตแบบ default เบื้องต้นก็คือเซตจริงก็คือ control ผ่านตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน แต่ในที่นี้เราจะใช้ตัว driver นะครับ ในการขับเคลื่อนที่เรียกว่า Control ไอ โอ เข้ามาใช้นะครับ ในการทำ ดังนั้นอุปกรณ์ของเราทั้งหมดเนี่ย โดยปกติถ้าอาจารย์กด play แล้วอาจารย์กดเนี่ยมันก็คือเคลื่อนที่อยู่แล้ว โดยที่ยังไม่ได้ sync กับตัว start หรือว่า stop button นะครับ ในการทำเพราะเรากดปุ๊บเราบังคับให้ตัว roller conveyor เดินหน้าไปเลยนะครับ ในที่นี้เราจะปรับให้เป็น ตัว no failure ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปิดตัวอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ให้เป็นแบบปกติประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้ใช้เป็นรูปแว่นทั้งหมด โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันนะครับ ในที่นี้ก็เช่นเดียวกันครับ วิธีการในการทำก็คืออาจารย์จะไปที่ อันนี้อาจารย์ปิดไปก่อนเนาะ ไปที่ตัวของไฟล์ ให้เราเลือกที่ drivers นะครับ หลังจากนั้นเช่นเดียวกันครับ อาจารย์กด none ไปก่อน และอาจารย์ก็ไปกดที่ Control I O อีกรอบหนึ่งนะ จะเปิดตัวโปรแกรมของ Control I O ตัวเซนเซอร์ที่มีก็เหมือนเดิมครับ ที่เราเพิ่มมาอีกก็คือเป็น Start Button หนึ่ง กับ Stop Button หนึ่ง แล้วก็ตัว Roller Conveyor อันนี้ก็คือที่มีที่มันเก็บค่าไว้เนาะ แล้วก็มีของ Start กับ Stop Button โอเค สิ่งที่เราจะทำนะ นี่อาจารย์ขอ back กลับนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเขียนโค้ดนะครับ ก็คือเป็นเหมือนบล็อกในการต่อนะครับ เพื่อจะให้กดปุ่มและเดินหน้านะครับ ถ้ากดปุ่ม stop สีแดงก็จะหยุดการทำงาน โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะสามารถ control แบบนี้ได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคเนาะ ในที่นี้นะครับ อาจารย์ก็ไปตรงนี้ อาจารย์ปรับตาให้จางๆ ก็จะเห็นวิวนี้เนาะ แต่ในที่เนี้ยอาจารย์จะปรับให้เข้มก่อนดีกว่า เพื่อให้ทุกคนน่ะเห็นภาพที่ชัดเจนเหมือนกัน โอเค ในที่นี้นะครับ เวลาอาจารย์จะทำการปรับเนาะ ก็ให้เรานะครับไปเลือกปรับตรงตาเนาะ ไปเลือกที่ตัวที่เราใช้ก่อน อุปกรณ์ที่เรามีก็คือมีหลายอันน่ะ ถ้าตัวซอสนี้ที่เรากดไปแล้วเนาะ มีตัว tag tag ก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่เราจะใช้นะครับ ในนี้อาจารย์จะเลือกตรง tag เนาะ จะเลือกที่ตัว start ก่อน start button ก็คือตัวปุ่มเขียว ไอ้ปุ่มเขียวคือปุ่มเนี้ย ปุ่มเขียวนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือตัวของ stop button เช่นเดียวกัน stop button คือปุ่มสีแดงอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง control นะครับ ให้สามารถกดปุ่มและเดินหน้าเครื่องจักรได้นะครับ ถ้ากด stop สีแดงก็จะหยุดนะครับในการเดินหน้า สิ่งสำคัญเลยนะครับ ที่อาจารย์ต้องบอกเราก่อนก็คือในการทำงานนะครับของตัว start button นะครับกับตัว stop button เนี่ยจะเป็น close signal close signal ก็คือยังไม่ได้มีสัญญาณ ในในการทำคือเราต้องใส่ not เข้าไปนะเพื่อจะทำให้มีการทำงานเกิดขึ้นนะครับของตัวที่เราใช้ก็คือหมายหมายความว่าในตัว stop ปกติเราก็ทำการตัว start ปกติเราก็ set ปกติ แต่ว่าตัว stop เราจะต้องใส่เป็นการ reset ค่าเข้าไปเพื่อจะให้ทำการหยุดการทำงานนั่นเอง วิธีการทำดังนี้ครับ อาจารย์จะไปเลือกที่ตัวนี้เนาะ function block เราไปที่ logical นะครับ ก็จะมีพวก gate ต่างๆ ให้เราสามารถเลือกใช้นะครับ ในที่นี้อาจารย์จะเลือกโหมดที่เป็นของ เอส อาร์ ก่อน นะ เอส อาร์ ถ้าเรากดตัว เอส อาร์ ครับ ข้างล่างก็จะมีตัวบอกไว้แล้วนะครับ ก็คือก็คือเป็น set priority set ก็คือการ set กับการ reset นั่นเองในดิจิตอลนะครับเป็น gate นะครับ โอเค ในนี้อาจารย์จะปรับของตัว start button นะเป็น set นะครับ แล้วก็ตัว stop stop ที่อาจารย์บอกอ่ะ มันจะเป็นต้องเรียกนะต้องใส่ not นะ เพื่อว่าจะต้องทำการ reset ให้มันกลับค่ากัน เพื่อจะมาทำการหยุดการทำงานนะครับ อาจารย์กดกดลากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค สิ่งสำคัญถัดมาไอ้ตรงที่เราจะควบคุมอ่ะ เราจะควบคุมไอ้ตัวของ roller conveyor นะครับ ในการทำแต่ในตัว roller conveyor อะที่เราจะต้อง control เราต้องควบคุมเนาะก็ใช้อุปกรณ์เลยนะครับ ก็คือตัว tag tag นี้นี้นี้นะครับ เนื่องจากว่าไอตัว roller conveyor อะเราเป็นตัวเดียวปกติไม่ได้มีบวกลบเนาะเพราะเราจะวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ อาจารย์ก็เลยเลือกตัวอันนี้ได้เลยนะ control ของตัวนี้เป็น roller conveyor นะครับ แล้วก็ output มาออกที่นี่ หมายความว่าถ้าอาจารย์กด start ปุ๊บ มันจะเซตไฟเนาะให้ control ให้ roller conveyor ทำการเคลื่อนที่หมุนไปข้างหน้า แต่ถ้าอาจารย์กด stop มันจะกลับกันคือมันจะเติม not ก็คือจะหยุดไปในโหมดของการ reset reset แปลว่าหยุดการทำงานของตัว roller conveyor มันก็จะหยุดนิ่งนะครับ โอเค ในการทำอาจารย์ต้องการให้ไฟติดด้วย ไฟติดหมายความว่าตัวของสวิตช์ที่เป็น button อ่ะมันจะมีทั้งสีเขียวและสีแดงเนาะแต่มันจะมีโหมดของที่เป็น light ก็คือไฟนะครับ เพื่อจะให้ติดด้วยครับ อาจารย์ก็ลากของตัวเนี้ยก็คือโอเค ถ้าเซตของตัว start set เนาะ control ให้ทำงาน จะทำให้ไฟติดไฟเขียวติด เรารู้แล้วโอเคเรากดปุ่มนี้แล้วทำให้มัน control ได้ว่าจะทำงานตามที่เรากำหนด เช่นเดียวกันครับในการเซตของตัวของ stop button นะฮะตัว stop button นะครับก็เป็นตัวต้องใส่ not นะเพราะทำการ reset นะครับ เช่นเดียวกันอาจารย์ก็จะไปเลือกของตัว function block เนาะเราเลือกที่ logical นะครับ แล้วก็ทำการเลือกของตัว not เช่นเดียวกัน และอาจารย์ก็แปะ not นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟของตัวที่เป็นอ่า stop button light ตัวนี้เนาะปึ๊บโอเคนะครับ นี่คือในการเลือกของการเซตในการทำแบบการทำงานให้เกิดขึ้นได้ โอเค อันนี้ถ้าอาจารย์กดคลิกขวาค้างเราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้เนาะเป็นมือแล้วก็เลื่อน เป็นแบบเป็นทั้ง pane เลยนะก็คือเพจเลื่อนได้เลย โอเค อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมา test จริงว่าที่เราออกแบบไว้สามารถทำงานได้ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ตรงตามที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกัน โอเคเนาะ อ่า นี้จะขอปรับเป็นโปร่งแสงเพื่อดู ไอ้ตรงนี้จะกดปิดตรงนี้ก่อนก็ได้ เปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ในนี้อาจารย์กด play ตึ๊ก โอเค play แล้วนะ อาจารย์กด play ตรง Factory I O ด้วย โอเค สังเกตดูครับ อาจารย์ปรับเป็น view คน เราจะสังเกตเห็นว่าตัวของอันเนี้ยมีไฟแดงขึ้น เห็นปะ ไฟแดงขึ้นก็คือเราเซตไว้ว่ามันหยุดอยู่ แต่อาจารย์จะกดไฟเขียว ดูนะครับ ขึ้นเคลื่อนที่แล้ว เห็นปะ ง่ายมากนะ นี่คือการ control ของเรานะครับ สามารถ control ได้ ถ้าอาจารย์กด stop ก็จะหยุดนั่นเองนะ อันนี้คือไอตัวที่เราเซตไว้นะ ของตัวของ Control I O โอเคนะครับ ก็คือกดสีเขียว สวิตช์นะครับ button เปิด สวิตช์ start control ให้ roller conveyor ทำงาน ไฟสีเขียวก็จะติดปกติ เพราะเป็นสถานะติด แต่ถ้า roller conveyor ยังไม่ทำงานอ่ะ ไฟสีแดงจะติดอยู่แล้ว แล้วถ้าเรากดอีกรอบหนึ่งก็จะหยุดนะครับ จะทำให้ตัว roller conveyor ก็คือหยุดอีกรอบหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกัน โอเค อาจารย์กดปุ๊บ อาจารย์กด play ตรงนี้ก่อน ในนี้กด play อีกรอบหนึ่ง อาจารย์กดสวิตช์นะครับ สีเขียวปุ๊บ ไปแล้วครับ ก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับ อันนี้เป็นการ control นะครับ เช่นเดิม ถ้าอาจารย์กดสวิตช์หยุด ตัว roller conveyor ก็คือหยุดหมุน ไปอีกก็คือเปิดไปแล้วก็หยุด เปิดไปแล้วก็หยุด เห็นไหมครับ สามารถทำงานได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่เราสามารถเอามาต่อยอดได้ อันเนี้ยอาจารย์ทำแค่ตัว roller conveyor แค่ตัวเดียวเองนะ แล้วก็ test แค่อุปกรณ์นะครับ ในการโยงไปโยงมาเท่านั้นเองเนี่ย เราสามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆมาต่อผสมกันได้หมดเลยครับ แล้วก็สามารถช่วยให้เราสามารถทำงานได้ อันนี้เราอาจารย์แค่ test แค่ตัวสองสวิตช์เนาะ ก็คือสวิตช์ของตัวที่เป็น start แล้วก็ตัว stop นะครับ แล้วก็จะขึ้นค่าต่างๆ ที่เราสามารถ control และกดได้เลย ถ้าเราลองกดตรงเนี้ย ถ้าอาจารย์แบบกดตรงนี้ให้มันมีขึ้นสถานะต่างๆ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราดูว่าสถานะที่ control ที่ชักใยอยู่ในตัวของ Control I O อ่ะ เขาปรับอะไรบ้างนะครับ อาจารย์ไปเปิด Control I O อีกรอบหนึ่งปุ๊บ กด play อาจารย์กด start เห็นไหมครับ ชักใยเรียบร้อยละ เริ่มทำงาน ไฟสีเขียวติด roller conveyor ทำงาน โอเค ถ้าอาจารย์กดไฟสีแดง roller conveyor ก็จะทำการหยุด เห็นไหมครับ ก็ stop เรียบร้อยนะไฟก็คือขึ้นติดสีแดงนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการทำซึ่งเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้นะครับในการทำได้ อันนี้คือเป็นตัวอย่างเนาะที่เราใช้เพิ่มสวิตช์เข้ามา สอง ตัว แค่กดเปิดกับกดปิดคือ start กับ stop เราสามารถสร้างระบบ Automation อย่างง่ายได้แล้วนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ โอเค เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วอาจารย์ก็กดไฟล์นะครับ แล้วเราก็ทำการกด Save As ก่อนกด Save As คือเราก็ต้องปิดสวิตช์นี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะ อุปกรณ์ต่างๆ ความจริงมีเยอะมากๆนะ เราสามารถเลือกใช้ตัวไหนเอามาใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค อาจารย์ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กด Save As อันนี้ก็จะไปตัวของที่เป็น and switch นะครับ ก็คือมีตัว switch ขึ้นมาที่เป็น start กับ stop button นะอาจารย์จะเลือกเป็นเป็นตัว button button switch ละกันที่สามารถควบคุมได้ และอาจารย์กด save นะครับ โอเค อันนี้คือเราแค่ test เพิ่มปุ่มเนาะ ก็สามารถมีสิ่งเหล่านี้ เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ของตัว Control I O ก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กด save as นะครับ ชื่อนะครับก็ตั้งได้เลยนะจะตั้งเป็น and button switch โอเคปึ๊บโอเค อันนี้ก็เซฟไว้เวลาเราจะมาใช้งานเราแค่ Open แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการใช้ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของการนะครับ control ตัวของ roller conveyor นะครับ โดยใช้ตัว button ที่เป็นปุ่ม start แล้วก็ stop นะครับในการทำนะครับ